ฮะดีใจได้มานะเต้นเลาะเต้นลอง สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยมาหน้าตอนค่ำๆอีกแล้วมื้อนี้ ไปหน้าตู้ได้
มานางวะ
มายังบัดนี้มายังหน้าตู้ค่ำนะ
มาหน้าที่นาง
เอ้ยเลย ไอ้ตู้นั่งมาเลย
ไอ้ประตูเฮ็ดล่ำเสียมให้แล้วนะ
เออเออไม่ได้
ซื้อมาใส่ละ
ไม่ยากแล้ว
ทำหน่อยใช่อะไรทำ
ป้าเสียมหน่อยงามแท้เลยที่ได้ขับป้าขวัญชื่อนะ
สามสิบพันจ้า
สามสิบพันมาสามสิบห้าได้นาง
สามสิบพัน
เออเราลุดเลยเนาะ ไม่ได้หัดกินหน่อยบ่
หั่นหั่นแม่แดนดี้
เออหันเมนดี้
นี่อันนี้สิบแปดแล้วแม่ปีนี้
เออ
ปีกายนี่สิบหกบ่
เพลงเนาะ
สิบห้าบ่ได้สิบสี่ปีกาย
สิบสี่พัน
อืม อยากเช้า
ไปถึงแล้วเอาค่ะ
เอ้ยนะเอากระแลมไปเอ้ยหน้าเลยลูก
จะได้มือนะ
จะได้บ่
เอากระแลมไปเอ้ยหน้าเลยลูก
เหลือ
คนสภาพไปเห็นงานติบ่จัก
เห็นงานใช่
เหลือถูกอ่ะ
ไปเมื่อไหร่ดอกกูได้แบกเครื่องเงิน
เออเดี๋ยวเราก็ไม่หลับหน้าแล้วเดี๋ยวคนมือตัวกระรำแล้วทีเรา
มันเห็นงานใช่ล่ะ
เห็นงานตัดนี่
อืม
เออ
ได้ไปน้ำมันมาละ
ไปมันไปแบกเครื่องได้ค่ะ
เยอะทำงานอยากได้เงินแบกอยากจะแบกแล้ว
เดือนนึงเท่าไหร่
มันละ
เดือนละสองล้านได้มั้ย
เออ เออ อะคำ
เบาละเบา
ละบ้าสิลูก
เบาเบาเฉียดเชียมให้
ใช่ไม่นานนะ
โอ้ไปถึงเข่าพู มาบ้าครับ มามากินกันแล้วครับ
เสียงโป้บ่นี่
อืม
บ่เสียงโอเคบ่แม่นเสียงกูได้เสียงโอเคอันนี้
โอเค
มันสิเข่าบ่เฮ้ยมัน
โอ้ยมาโอเคโอ้เอาโก้ไปยังอีกละ
เฮาว่ามันยกโป้อะไรเนี่ย
มันจัง
คือกันกับเกียวน่ะเนาะโอเคบ่เข้าเนาะ
เออ
ชื่อผิดแล้วบัดนี้
หยุดโป้มันน้ำดัง มันจุด
อันนี้เสียงโอเคอันนี้
เออหยุดโป้มันจังโอเค
อยู่ในเกณฑ์ไปชนลูก
สร้างมด
มัน เล็กมันบ่คือกันไหน
มาโอเคดีกว่าหยุดโป้
เอาลองมึงลองมึงเฮ้ยลองขุดลองมึง
มันบ่เข้าเลย
มันลูกโป้มันเข่าเรื่อยๆเลยนะมันยิ่งยิ่งคุดยิ่งเข่ายิ่งคุบ
ยังเดือมนะติอันนี้จะ
แบบเกี่ยวนี่นาง
บ่ได้มึงนะเฮาก็เห็นมันคล้ายๆยกโป้ บ่ได้มึง
มันดึกแต่อันนี้มันแหละมันได้เบิ่งอันนี้
เห็นมาแล้วเห็นโอเค
กว่าตัวนั้นสิ
บ่
จักแรกตัวนั้นบ่ฮู้
เราลมหลากแล้วเนาะ
ตัวนี้โอเคติ
อืมแห้งเบาแห้งนี้
มาให้งมหลักได้
เอานะฮะ นะ
มันสิคือเกี่ยวจักล้อเกี่ยวยังเฮาซื้อมานะ
บ่เข่านี่อันนั้นแรกเกี่ยวที่แล้ว
เกี่ยวโอเคดิ
ถ้ายังพอคูณผ้าก็บ่ได้เข่าจังอัน
มาดอก
เล็กนี่นะฮะ
ไอแดงอยากเก็บมาบ่เดี๋ยวนี้
สบาย
เนาะ
เย้แต่ว่า
ได้กันคือกระปั้นนี่
เสียมนี่นะ
เอาใกล้
ผู้ดีส่วนนะสำนี่เนาะ
เออช่วยย้วน
ดูคนหน่อยเนาะมันก็เข้าแล้ว
เพราะเสียมโอเคอันเสียมโยโก้มันเข้าตลอดมันก็ไม่ได้ว่าเอาดิ
แค่แต่เงินเอาพันคืนนี่ก็บ่จุด
อืม คือของห้าน้ำเพื่อนนะ
อืม
เออ เออ เล็กสบายคือล่างคือสบายลูกเลยแบบนั้น
เห็นอะไรสปานี่
ไม่แล้วจำบ่เข้าเหมือนกัน
คือดูนี่จะดิ
ดี
เย้
พอแล้วเบิ่งพ่อหน้าแบบว่าโอเค
ว่าวันหน้าว่าตาไล่ว่าเป็นโอเค อยู่เพื่อนว่ายกโป๊ะ
เอา
อืม
มาหน้าว่าเป็นโอเคแบบนี้
กันเดียวกันแล้วอีกโป้นั่นก็โอเคแหละ
คืออย่างเอาอย่างคือเกี่ยวนะ
เนาะ
จนจนกลับไปซื้ออันนั้น
ถ้าไปซื้อยังโป้
จะไปกลับไปซื้อยกโป๊ะจึงแล้ว
เนาะมันมันเด็กมันบ่คือกัน
อืมดมดมดากประตูค่ะ
คืออยู่ใช้กัน ทีหลังก็มาคืนเอาเลย
หลับมาดูหลับหลับ
มันบ่ได้มีเลย
มันมีแต่อันนี้
บ่มีแม่แม่ดันดีแล้วบ่ได้เอามา
อืม
ปีกายนี่เฮาก็ไปซื้อหั่นนะ
เนาะ
ท่านเบียดลาย
นี่ก็ขุดเบิ่งไว้ทันใดนี่แค่นั้นขุดมันจะเข้าละ
วันใดเนี่ย
เออหลานนี่มันสิขึ้นหาผ้ากัน เออ หาผ้าครับ
ห้ามส่งประตูไม่ว่า
ผมใช้ว่าเงินเอาไปเลย
ไปแหละ แล้วก็เขาเพื่อนผมจ้าเพื่อนปืนผมกระแลมกินบ่ กินไรบ่
ถามมันเยอะ
เออไรอยู่หรอ
ได้ไปให้แล้วเนี่ย
ลามาให้ได้ละงานแน่หลอดนึง เออหลอดนึงไงนาเท่าแน่
เอาตัวรถนมรถยังได้
เออแม่นั่งนั่งเพิ่นบ่นั่งแม่บ่นั่งดูละ
บ่บ่นั่ง ไอ้สินะมึงแน่ไปไล่ไก่มึงแน่ไก่เจ้าบ่ชะนะนะไก่น้อยเจ้านะ
โอ้ยเก่งมันได้น่ะ
ว่าแต่คนเฒ่ากินยังไม่ได้ดิ
ไหวแล้วกินติ อ่านพัชนาจะไปน้ำนะน้องไปน้ำเลยนาง
ไปรถยังดังรถ
นางหลังหล่าเด้อ น้ำนี่แต่มันบ่ออกแมวอยู่ใกล้กินจะเบิดยากหัวมัน เอา เอาเล่าไปยังลูก
แม่แม่ใกล้สะข้าวอ่ะ
ไก่วาสนา
โอ้
ไม่ได้เสียชักมือก่อนเถอะ
ใครบ้างอะ
มันน่าจะไก่ต๊อกอีวาดคือเก่า ฮะอีต๊อก เดิน แม่
ประตูแกพูดน้องหน้าบ่นะ
อืม เอาพูดน้องมาชงก่อนเหรอ
ประตูไปแล้ว เฮ็ดบ่ายแดนน้ำดัง แดนน้ำดังแท้บ่าย แล้วยังชิมาอยู่ได้ดอก
พูดที่ขายก็ได้ออกสบายทุกวันมันโลก
มาหน่อยแม่มาหน่อยแม่ มาพี่ พี่น่ะแกน้อยนะมีตู้พี่น่ะ
แบบคนแล้ว เออนอนเนี่ยก็กินยาอยู่คำว่าจักโชคกินได้ว่าเฮ้ยโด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 ย
แน่น่ะน่ะน่ะไก่เจ้าน่ะ
นี่ไก่เจ้าขนาดอันนั้นก็พักถึงไข่ไข่ไข่ชามหน่วยขนาด มีเรื่องสัง
เฮ็ดไม่ตู้สิล่มแล้ววะ
ที่ล่มเลย ไปลบมาอยู่ มันได้บักแรงกี่คูโม อืออันนั้นก็ไก่มาข้ามกาชิบชามชิบสี่หน่วยยังเหลือไข่ชามหน่วยมากินคูมือยา ไม่ได้ยังเขาบอกอยู่ มันสิแพ้ยัง ไข่เป็ดล่ะมันมากินบาทจักเขาว่า มากินได้ล่ะว่าเช่าตีหัว
อุ้ยอย่าไปลูกอย่าไป มาพี่มันไปพูดไหน โอ้พ่อพี่พ่อพี่ ไปแล้ว ผู้ไปไล่ผู้กุ๊กกุ๊กชิลงตะกร้าแล้วผู้ผู้กุ๊กชิลงตะกร้าแล้วผู้ไปไล่ไปลูกไป ไปไล่กุ๊กกุ๊กไปผู้หนากุ๊กชิลงตะกร้าแล้วไป หมานบ่ลงดอกมานะลูก พี่ไปได้ไก่พี่พี่พี่ไก่ ผู้ไปไล่ไปลูกไป เซอร์เหี้ย เซอร์เซอร์ เหี้ย
ว้ามันไม่เทียมนะเอามา
ซ้ำกันกับเกียวเนาะเกียวกับสิบแปดบ่
นั่นบ่ซะ
เป็นบ่
แล้วใช้ไม่ช้อนไม่ฉามันหลังมันทำจักกำลังมันทำไปจักมันอยู่ฮะเออมันเก่าได้นะ เออ
ซื้อมาแล้วทำไมมันเป็นโอเคเนี่
เออสิมาใส่สิมาใส่ลาบเจียมชวนได้นะ
ย ตายแล้ว
เงียนสะแงบอยู่
สิขับไปจากนี้ดีครับ
มันสิเงียนเงียนเวลาเวลาขุด
นี่
ทำมาใหม่บ่คักได้ติ
มันนี่คือเสียมฮักอย่างเดิม
นี่นะโอ้ยไล่ได้นี่เนาะพอดีเป๊ะเลยนี่เอ้ยไล่ได้หมดแม่ไล่ได้
ได้แล้วบ่มาแม่
ใส่ไล่ได้อึ๊บอึ๊บ
เฮ้ย
อู้มีแต่ผู้ได้เสียไหม
ไล่ได้หาไหมน่ะ
เอออีนายทางเขาเฮือนติ
ทางเท่าไหร่เล็กบูพักใจบัดนี้นะหาไหม
คักบ่ตู้อยากถามตู้อยู่
คัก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  เวียดป้าขวัญชื่อสามสิบห้าละไพ่เรา
อันนี้นะ
จานสิพัน
อืม
ยังนี่
แม่นบ่วะแม่นอยู่บ่ค่ะ เขียนแม่นน่ะสามสิบเนาะ
จักได้คันว่าสีน่ะ
เราสูงไม่เท่าไหร่
สำหรับเขียนเงิน
เอ้า
จักมันชื่อใดอย่าง
เขาเห็นว่าเพิ่นเขียนไว้สามสิบพัน
เด็กที่ปูใจนี่ก็เรียบร้อย
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะเป็นสีแดง น้อยเป็นสีเขียวสำนี้ได้พอดีส่วนเนาะ
ชวนเนี่ยเฮานี่
เสียมเสียมมัน
นั่นแหละว่าญาติแต่เสียบชวนเฮาว่าชื่อนี่พวกเจ้ากันว่าไปย่ำใดเลยบุญบึ้มบึ้มมาหัวอะไรกัน กับป้าขวัญบ่ได้เอาเสียบชวนไปเสีย
จังมาแพ้แห้ง
ป้าขวัญป้าแม่ถูกใจ
นี่หัวได้บาดเอ้ยแม่ว่าแมวตั้งใจจะไปซื้อยกโป้
แม่เห็ดรีวิวได้เห็ดปวกไทยลงตัวดิ
เอ้าซื้อน้ำมันได้ไหมนาง
อืมนั่นเดียว
เออ
ชื่อกับมันนั่นเลยพี่
ซื้อแล้วคนขายมีสองสามดอกคนขายอยู่ ขายขายมากินมากินมาแล้ว
แม่ได้รีวิว
ได้เงินแล้ว ติดดุงกองเงินในลุงเอาเงินในลุงเนี่ย
ลุงแค่ลุงมีเงินจะกิน
ตายฉันให้แล้วเราให้เรื่อยได้เทื่อสองพันบ่หลายแล้ว
ถ้าลุงมีเงินจะกี่ไปเรื่องของลุง กับบ่ได้ก็ตีหัวเราตุยวะ
พูด ป้าพูด
แม่จะเด็ดยอดนี่ ลวก
พ่อเช่าดีนาง
คือกูลุ่มๆอยู่อยู่
พ่อเช่าดี
น้ำเพื่อนน่ะใหญ่ครับเนาะ
เด็ดให้มันแตกได้
เอาเด็ดมันก็น้อยลง
มันแตก
บ้าน ไกลนะ
ไปไล่ไก่นะลูกไป ไก่ชิดงนะพุ่นน่ะ
ลูกอีได้
นี่นี่น้อย
มึงไปสอนแล้วว่ะ
เออ อ้าวกระเล่มกระเปื่อยที่ได้อันนี้ก็ซื้อมาหลายคนใส่ตู้เย็นกินข้าวหาไม่กินดี
เราทำได้กินแล้วเนาะ
เออ
เอาเรื่องตู้เย็นก่อนแล้ว
ตู้เย็นเนาะเนาะ มัน
จักเป่าช่างอู้ยบ่เข้าใจได้ลูกเอ้ย
มันจะเปื่อยไว้ได้นี่นะ ใส่ตู้เย็นมันแข็ง เออได้ที่อันได้ยัง เออเวลามากินมา
เอามันคือเบี้ยวว่ะ
เออ
หาไหมพา หาไหม หามันเข้านะ
โอ้ผ่ากะ กันไปพันชิ้นกล้วยกับบ่ได้น้ำมูดอก
ดำดำตัวนี้ยาวกว่า
มีอันนั้นน้ำอีกได้มีเบอร์โทรน้ำน่ะกาดำ มีซาเบอร์โทรซา
เออจะขึ้นแล้วลูก ขึ้นไปยังนะ ไล่ใกล้พูนนะเรียบเรียบอยู่ ใช้ก้างามนะก้างามอยู่ใช้บอกดู บอกป้าลุงอยู่อยู่ใช้ ใช้ใช้ก้าตู้นะ
เลยเลย เลยเลย
มีตู้มานั่งมีตู้มานั่งตู้ อืมอืมอืมหุ่นเลย บาดมันยังบาดเผาเผาตะกร้า ไปช่วยพุ่นนะ
แพ้เขา
โอ้แต่ตกใจ น้องว่าว่าตั้งดังนี่โอ้ยตกใจว่า
นี่แนวไงซิแตกอะซิแตกเลย
เออนั่งเบานั่ง
แล้วว่าสินางยังเราเฮ็ดร้านเสียมให้ยังบ่แล้วอยู่
สินั่ง
สิได้ขุดบ่จิรอมื้อนี้นะเฮ้อ
แจ็คน้ำอยู่ใจหลาย ยืมรถทองคุณจะไปไหนได้ เรามาก่อนนะ
แม่ปัดลองแม่ผมลานนะเฮ็ดยุกอยู่แบบนั้นนะ
แม่เจ้าอันนี้มา
มาเดินจอยมันแล้ว
มองไอ้เปิดมาแต่เฮือนเฮาแล้ว ปล่อยบาดปิดมื้อนั้นเด้ ยายลูกมันตอดเจ้าเลยน่ะ
ต่อได้นะไงคำได้ฮะ
ลื้อได้ไก่นะ
คำมันลื้อได้ ต่อตาเด้อ เออ ชอบ
ไปพามันไปซื้อเสียมยกโป้กันยังไปนะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้มึงละ
โอเคแม่งเด้
แกกินข้าวข้าวแล้ว
โอเคติ
ข้าวใครอยู่ลองติยันคือเกี่ยวนะ
อืม
บ่แล้ว
อยู่มันหักมันบ่
เกี่ยวนั่นมันข้าวจนจนสุดติจนเบิดเนาะเกี่ยวแล้วเนาะ
จนบดจนหัก
แม่แน่โทรศัพท์ตู้ไปให้ตู้ไป
ไอ้ตู้ไป
ตู้ไป จนอยากเบิ่งนี่ค่ะเนาะเออให้เบิ่ง
แล้วเราบ่
เราได้เราได้
คุม ทำบ่ได้หรอก
เอามันคือขาดเราบอลนี่วะ
ตู้ไปใส่ใครได้
พอตู้ไปใช่พอตู้นะ
ใส่ได้วะ
ตู้ไปใช่
ใส่ที่พูด
ตู้ไปเฮ็ดเบี้ยอืมจักควมอยู่ได้จ้ะเนาะ
ตู้ไปใส่คุณหน้างาม
ให้ข้าวงาม
ใส่ข้าวงามอืมอืม
คือบ่ไปช่วยตู้ คือบ่ไปช่วยแล้ว
คือไปช่วยแล้ว
บ่
เอาลงลูก
คือบ่ไปช่วยพอตู้
อืม
บ่
น้อย
พัดได้ไง
หึหึ
สามพันบ่ลืมเลย
เจ้าเจ้าเสียงแล้ว
มาพี่เด้อ คำเสียนเอ็นแอดอะฮะ ว่าเสียนเอ็นแอดอะมาหน่อยไหม เออเอ็นมาพี่มาพี่มานะแม่พี่
สายไฟบ่ใหญ่ใส่น้ำบ่ได้เลยปวดปวดปวดอย่างนี้เนาะ มันต้องใส่สายไฟ
มานี่มานี่กบตดใช่นะฮะ มาพี่ พี่พี่มาพี่ ฮะฮะ เอ็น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 
นี่ขอตาไปปะไปขอตาไปขอตาไปไป
เสีย แต่ว่าให้เฮาเฮาเฮ็ดให้มันร้อนเนาะ เฮาพันโปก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 เลยเฮาเฮ็ด แล้วบอกให้มันร้อนกลอกกลอก
มันเข้าในบ่ได้ ปั้นบ่ได้ ปั้นมันนั่นแล้วก็ ยังยังอยู่บ่หนึ่งอ่ะ แค่เดียวกลางเอาอีกนึง
ยังไงนึง อ่า
ตอกเขาแล้วจักฮะ ตอกต่ำๆเขาแล้ว
บ้า
บ้านบอกเลขตู้ไหมบ้านให้ตู้เสียเงินนะบ้าน
แม่ว่าเด็กแมวมันว่ะ มันบอกมาถามมันว่าเด็กแมวมันว่ะ
อุ้ยมันลายเศร้าผู้สร้าง
สร้างทั้งแมวมันว่ะ บ้านได้ยังเจียว
ซี่ยาซี่บอกไปตู้ว่าตัวได้สิออกอ่ะ
เลขอะไรสิออกอ่ะ เลขอะไรสิออกลูกเลขอะไร เลขไหนเลขไหน เลขไหนสิออก
นี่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 ชี้บอกมีตู้อยู่ตัวไหนจะออก
เลขไหนสิออกนะเลขไหนสิออกนะ เลขไหนสิออกนะบอกได้ไหน บอกไปไว้ เลขลายนี่ตัวไหนสิออกบอกไปไว้ มาเลยเดียวเลย
ใครมานะ
รถเดียว
รถเดียวนี่นะทางนี้ มือรถนั่นแหละ
โอ้ยแบบไหน แม่แกนไม่ได้ไปหาเฮ็ดบ่
ไปสอดแล้วพวก
สอนห่วงไม่ได้กิน เขาก็ไปตกสอนแล้วนะบอกอยู่ใหญ่บ่ใหญ่
จอดจอดประตูจอด
บอกประตู
เป๊กเป๊กเหรอว่า
เป๊กเป๊กกี่ดอก บอกประตูเป๊กเป๊ก บอกประตูเป๊กเป๊กกี่ดอก
เขาก็เสียนะ
เขามันใหม่ๆอะติ
ขุดเลยก็ล่างล่างเลย มันก็เขาเลย
มันแงนนะ
เออมันเหียนเนาะ
เอาทูว่าบ่เบิ่งให้มันขี่กับกอมาสิ เออชื่อเสียมนะ
แหวนแห้งอะดิแม่เอ๋ยน่ะ
จับจับครับเอาแบนนี่มันเข้า
ยามัน
พ่อบ่จักที่ไปทางพ่อ
คุจิรอคักได้พาแบนๆนี่ เห็นหูมันคัก
แล้ว
เอาไปตะปูไทย
เอาเบาเราให้พี่น้องตามเสียมโอ้ลานกะม่วนจะลอดจะลองโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียว่ะกองเสียว่ะ
มือมือ มือมาลักปลาบ่ มือมาลักปลา
โอ้ ไปพูไปพูไปน้ำหนักประตูพู ลองมันเสียมไม้กันพี่น้องเขาว่า ดีใจ
ดำจ้อยใช่ไหม
ดำที่ลูกเลย
จ้อยเจ้าก็เกลือไม่ได้เนี่ย
เลือดเกลือหัวมันนะ
พอดีตัวนี้นะ
เฮ้ยบุกมาได้ถึงบุกมา
การเดียวกันเลยเสียงเดียวเนาะ
เดียวกันรู้ขนาดมันโกงตัวโกง
ได้
ตอกลูกพอ ตอกลูกตอกใส่นี่พอ
อู้ลามใหม่เฮาบ่เลยว่ะ
เนาะเราจะเอามาสองอันใส่สองอันแน่นอน
ลามเสียมชวนเจ้าเฮ็ดไหมบัด
เด้ไร
ใช้ได้แพง
สิบส่วน
เดี๋ยวนะ
ได้เลยดิ
ลามกัน
เอาเจ้ากูเจ้าอันนั้นนำวะ
มันลงในหาจับมันหนีมือไว้นั่น
เออ
มันถ้าได้เข่าคักได้หูจอย
โอ้ยหลานก็ได้ <laughs> ตั้งบริกิน
มันยังเข่าคักบ่ได้จนจุงเก่ามันอยู่ยามันบ่
ทำไมทำนึงก็พอแล้วเสียมชูสั่งนี่
มาแล้วมาจากตอกออกตอกยากอะดิ
ตอนหน้าชูสั่ง
ยังดีนี่นี่นี่ มันอยากแอนเนาะ
อืม
ก็มันยังเข้า
โอ้เขาโหย เนี่ยยังหักเก่าก็ได้อยู่
ฮะ
หักเก่าก็ได้
ผีบ้ามันก็ฮัก
หักไว้หักไว้
มันก็ฮักแล้วล่ะ
ต่อ มันหักหรอก
อย่ามาเฮ็ดปวกเลยเสียกุจิโร่
เสียมหายป
ตัว
แอนจะได้
วก
ตัวนั้นเอามาเวียนที่ได้ไหม
มันก็เข้าเข้าอยู่ได้ช่วยกันครับ
ตัวนี้ป้าไว้หน้าก็ได้
มันทับตีนเจ้าได้
เข้าอยู่
ตัวนั้นมันมัน
ลูก
ตัวนี้มันปืนต้องหาผ้าเข้า
มันคักอยู่ตัวนี้หมากตัวนี้มันแอนตัวนี้
ใช่คือคือกันนั่นตะเละอยู่น่ะ
บ่ตัวนี้มันแอนแห้งอยู่ได้ซ้าย
จับแล้วหรอปะ
มาล่างทีนี้
อู้ เห็นมีดมีเห็นว่ามีพอตู้ไม่ตู้แต่เพิ่นอะไร
เนาะเฮ้ย
<laughs>
อืม ต่อตู้
โหดโอ้
นี่ซับน้ำมัน
ย
คืนเลยว่ะได้มานะ
เออ
นอนหน้าแล้วไปตู้เลยบะ
นอนได้นอนนอกในคืนนี่กัน
ดีใจนะ นอนอยู่นอกนี่
นอนมานะ
นอนนอกในคืนนี่แล้วนอนเผางัวเอาอยู่
บ้านมึงนอนนาบ่วะ
นอนเผางัวแล้วนอกได้หยาคืนนี้
บ้า
มา
บ้านนอนนาบ่วะเดี๋ยวพาสิเอานมมาให้
ไปนอนในคืนนี่นอนนอกกลางมุ้งนอนนอกนี่ ห่านใกล้กีก้าในวัดว่ะผมก็ยุงนั่งคบเนาะ
อีดำเนี่ยไปดูอีดำ จ่อยนี่แม่เอ้ยนี่นางไงกินข้าวแล้วเรือมัน
อืม
ใช่ปะ อ่า หมู่บ้าน
ไปไปคุดบาทนี่ได้เสียมงามเดา คุดบาท คุณไม่ค่ะ
โอ้จิโร่บ้านนี่กินข้าวบด
ว่า
นี่คุณเจ้าแล้ว
รู้หาเช็คตัวเช็คสอง
ห่านคุดให้ได้จากตัวจากชองนะวะ
ว่านี่กินว่าเอ้ยไม่พูดให้เจ้าเอาดอก
เนี่ยคุณตื่นมูวันนี้ล่ะ
พูดแต่เจ้าของได้บอกเลย
เออไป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 
นั่นล่ะ
อันเอาเมื่อแล้วก็กินแล้วก็เจ้ากระเพาะเจ้าแมงกิโลเลย
จะจะปืนว่าแท้เลย เออเออจะไปใช้นี่
แท้
เราจงไว้ให้โทษ
มันดีใจ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะจอยก็จบคลิปเพียงสนี้ก่อนนะ
ใช่ล่ะใช่ใช่ ฮะ
รักมาหาคุณจิรอก่อนพี่น้องในวันนี้เนาะไปแล้ว
อย่างนั้น
ใช่ใช่
สบายดีเด้อ